สวัสดีสมาชิกครับ มีเบนซ์มาฝาก1คันนะครับ เป็น Mercedes-Benz ตัวนี้สภาพสวยหายากมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้นำเข้าแท้มาทั้งคันเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz W210 นะครับ คันนี้มีซันรูฟนะครับ สีสันเงาฉ่ำขัดเคลือบมาให้เรียบร้อย เคลือบแก้วเต็มคันนะครับ เต็มระบบจัดว่าเงางามเงาฉ่ำนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มีซันรูฟ มีเบาะไฟฟ้า มี Memory Set Cruise Control มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลัง เรียกว่าครบจบในคันนี้นะครับ ใครที่กำลังหา Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสะสมหรือสายใช้งานนะครับ คันนี้เรียกว่าสุดยอดเลยครับ รถสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับนะครับ ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบายม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และก็เป็น Memory Set ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มีระบบ Cruise Control ดูสภาพเบาะภายในนะครับ ตกแต่งลายไม้พวงมาลัย multifunction คอพวงมาลัยก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจานะครับ จัดไปครับคันนี้สวยหรูดูดีมีระดับกับ Mercedes-Benz เบนซ์นำเข้าแท้เลยนะครับ ปี 2000 W210 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 เบนซินนะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดถังโดนัทมาให้เรียบร้อย รถเรียกว่าสวยหรูสมบูรณ์ครบจบนะครับ สายสะสมสายใช้งานรีบพิจารณานะครับ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ สภาพนี้ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเข้มหรือ Midnight Blue นะครับ ไม่ใช่ดำนะครับ ตัวจริงบอกเลยว่าสวยขึ้นตามากๆครับ ใครที่ชอบเบนซ์กำลังหา ไม่ว่าจะเป็นสายใช้งานสายสะสม หาสภาพนี้ไม่ต้องไปหาเองครับ มาเลยครับ มาเลยครับ คันนี้ดูสภาพสีนะครับ เคลือบแก้วมาเงาฉ่ำเลยนะครับ ภายในสวยหรูนี่เป็นล้อแท้นะครับ ยางปี 2025 นะครับ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ มาได้เลยครับ ไม่ต้องไปเดินหา ไม่ต้องไปควานหาให้เสียเวลา มาจัดคันนี้ไปได้เลยครับ ระบบไฟฟ้าซันรูฟใช้ได้ครบปกตินะครับ ใช้ได้ครบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม มาหลังก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ภายในก็สวยหรู มีแอร์แถว 2 เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย คันนี้ช่วงล่างไม่มีดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สมบูรณ์ทั้งคันนะครับ เจ้าของดูแลมาดีมากๆ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาท ใครที่อยู่สายเบนซ์นะครับ รีบพิจารณา โทรสอบถามไลน์ได้ ขอรูปได้ ติดต่อเข้าไปเลยครับ ขอคลิป ขอวิดีโอคอลได้หมดครับ ดูแลเช็คระบบมาให้เรียบร้อย 189,000 บาทนะครับ ติดแก๊สถังโดนัทระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณกิโลละ 1.8 สตางค์นะครับ ก็เกือบ 2 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ เพราะว่าส่วนมากบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วติดแก๊สมาแล้วด้วย หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของเบนซ์นะครับ ใครที่อยู่กลุ่มเบนซ์นะครับ คันนี้สวยหรูดูดี VIP ต้องบอกว่าไม่ใช่1ในพันก็ว่าได้นะครับ แต่ผมไม่รู้จะหาอะไรมาเทียบนะครับ เพราะในเมืองไทยน่าจะมีไม่กี่คันครับ บอกเลยว่าน่าจะมีไม่กี่คัน รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สภาพนี้ราคานี้คุ้มแน่นอน ไม่ต้องไปวนหาให้ปวดหัวจัด